พื่อให้พลังจากดาบเล่มนี้ถูกกระตุ้นออกมาได้อย่างเต็มที่ในการฟาดฟันใส่ศัตรูจากที่สูง จึงเป็นสาเหตุให้เขามักออกรบพร้อมกับม้าคู่ใจ ซึ่งเป็นปีศาจสายพันธุ์แท้จาก The Abyss นั่นเอง ภายหลังเมื่อ Volkath รวบรวมกำลังรบได้สำเร็จจึงได้บุกโจมตีโลกด้วยพลังแห่งความมืดเป็นครั้งแรก แต่ในขณะที่กองทัพของเขากำลังได้เปรียบ Volkath กลับถูกเทลแอนนัสราชินีเอลฟ์แห่งอัลฟาธาสังหารด้วยศรเพียงดอกเดียว พุ่งตรงเข้าที่หัวใจกองทัพ The Abyss ที่ยิ่งใหญ่จึงสลายไปอย่างรวดเร็ว ทุกสิ่งที่เขาสร้างมาจึงได้พังทลายลงในพริบตา ซึ่งในขณะนั้นมอจาที่เพิ่งกลับมาจากการฝึกฝน Ghost Walk ได้เจอเพียงหลุมฝังศพของคนรัก เธอที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีปีศาจคนใหม่ จึงสั่งโจมตี Shadow Forest แบบไม่หยุดยั้งเพื่อเป็นการแก้แค้นทันที มอจาสั่ง Shadow Leech จำนวนมหาศาล มุ่งสู่อาณาเขตป่าทั้งหมดถึงขั้นปิดเดือนปิดตะวัน การที่เธอพร้อมจะตายไปกับศัตรูทำให้ผู้คนหวาดกลัวเป็นอย่างมาก และนับร้อยปีหลังจากนั้น ทหารของ Shadow Forest ไม่เคยก้าวออกจากอาณาเขตป่าอีกเลย เมื่อเวลาผ่านไป เศษเสี้ยววิญญาณของ Volkath ที่อยู่ในร่างของมาจาถูกปลุกตื่นขึ้นด้วยความบังเอิญ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอกับเจ้าอีกครั้ง